กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เวลา กล้ากับเพาะลิกนะ วันนี้เราจะมาเล่น RoVille กันนะครับ ผมได้อัดไปแล้วนะครับ และเออลืมเปิดใหม่นะครับ อืม จบเลย เดี๋ยวเราจะมาอัดใหม่กันนะครับ เออเราจะมาวันนี้เราจะมาทำเป็นแท็กซี่กันนะครับ ขอผมขอทำอาหารก่อนนะหนึ่ง เอาผมขอเปลี่ยนชื่อแป๊บนึงนะครับ ชื่อมันไม่รับรองครับ ผมจะตั้งชื่อว่ากล้าหรือเปล่า โอ้ เพลงมันมาก แป๊บนึงครับ เพลงมันมากครับ confirm อะ เอ้าทำเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ โอ้ อร่อยนะครับ มาเดี๋ยวเราขอแบบว่าอาบน้ำ นะครับ เอนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเขาเรียกว่าอะไรแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตตั้งไมค์ดีๆก่อน ขอเซตไมค์ก่อน ขอเซตไมค์ดีๆก่อนนะครับ เซตไมค์ดีๆก่อน โอเคนะครับ อันนี้ได้ยินไหมครับ โอเคนะครับ ได้ยินแล้วนะครับ โอเคนะครับ พอละแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ โอเคครับ เราได้ยินแล้วนะครับ นี่ครับ เราจะมา วันนี้เราจะมาทำการเล่น RoVille กันนะครับ เราจะมาเล่น RoVille นะครับ เป็น map บทบาทสมมุตินะครับ ว่าเราได้ใช้ชีวิต ด้วยการ ใช้ชีวิตอย่างนี้เราแบบว่าบริหารชีวิตเองครับ มานะครับ เดี๋ยวเราเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรถแบบว่าแจกฟรีนะครับ มันมี trick or treat ด้วยนะครับ เราเราไปเราไปที่ทำงานเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอไป ผมขอไปตรงตัวคอมก่อนนะครับ ผมอยากรู้มันคืออะไร มันวาร์ปไปไม่ได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นทำงานแท็กซี่นี่ครับทำงานแท็กซี่เลยนะครับ มันวาร์ปไปเลยก็ได้นะ แต่ผมขอไปดูก่อน อันนี้ก็เป็นร้านซื้อ ซื้อข้าว ซื้อเสื้อ แต่ไอ อันนี้ music ผ่านบาร์นั่นเองบับผับนะครับ ทำงานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปผับกันนะครับ หนูอย่าไปนะครับ มันแค่ในเกมนะครับ ผับเนี่ยมันไม่ดีนะครับ อย่าไปเลยนะ พี่แค่มาดูเฉยๆนะครับพี่แค่สมมติเฉยๆ มันเป็นบทบาทสมมตินะอย่าไปคิดมากนะครับ อ๋อ ร้านขายรถนะครับ เออ สมชายนะ อันนี้ชื่อตัวละครว่าสมชายนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนอ๋อหนึ่งแสน ซื้อไม่ได้เงินไม่มีนะฮะ อันนี้สามพันนะ อันนี้คาเมโลคาเมโลสองพันห้า แล้วก็ไม่ยังไม่ต้องซื้อหรอกเพราะเราไม่ได้ทำอะไรนะไปเราไปทำงานกันเลยนะอย่าพูดมากทำเพลง อย่าพูดมากทำกางเกงนะครับ ไปเลยแท็กซี่ go at go ชื่อว่าแท็กซี่ at go นะครับ เหมือน จี ที เอ มากเลยวับปุ๊บเรียบร้อยมาถึงละ นี่นะครับมันจะเป็นเกมแบบบทบาทสมมุตินะครับว่าเราได้ทำงานอาชีพอะไรแบบนี้นะว่าจะทำงานอะไรนะครับ นี่ครับ Driving to yellow icon to start ก็คือถ้าเราไปถึงไอ้ตรงนี่นะครับ เนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี่ย ไอ้ตรงที่มันเป็นอย่างเงี้ยแสดงคือเขาเรียกว่าอะไรวะ เราจะต้องไปรับผู้โดยสารตรงตรงนั้นนะครับ มองว่ารถเป็นไรน่ะ เฮ้ยรถแท็กซี่นะเนี่ยเดี๋ยวเราไปนึงนะผมขออนุญาตนะครับอันนี้อันนี้คือคีย์บอร์ดผมนะคีย์บอร์ดผมนะ คีย์บอร์ดผมนะดูนะ ดูนะอันนี้คือนิ้วจิ้มผมนะดูนะ โคตรเบาอะ รถไปแบบเร็วมากนะ อันนี้ขนาดจิ้มเบาๆนะ ไม่ได้กดแรงถ้ากดแรงกันเนี่ยเลย นะอันนี้คือจิ้มเบาๆ คิดดูทุกคนมันแบบ กดที่แค่อันนี้แค่กดเบาๆเนาะ มันไปแรงมากเลยแสดงว่า ถ้าสมมติว่าผมซื้อคันแรงๆอุ้ยอุ้ยผ่านผ่านผ่าน คุยเยอะกันไปถ้าผมซื้อรถคันแรงๆมันจะขนาดไหนนะ วันมึงนะ มันผ่านรถโดยสาร <laughs> ผู้โดยสารนะ ผู้โดยสารมาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา นี่ครับเราก็ไปตรงตรงนั้นนะครับเนี่ยครับตรงที่ เนี่ยครับ เออเกมนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งนะมีปุ่มปิดเพลงด้วยนะไม่รู้ว่าลิขสิทธิ์หรือเปล่า เออผมเคยทำแท็กซี่ไปแล้วไอตอนนั้นผมทำไปเพลินเลยครับยันเลเวลสองแล้วผมเพิ่งมารู้ตัวตอนที่จะกำลังจะจบคลิปครับ เราไปต่อไปเลยนะครับ เราจะขับแบบซิ่งนะครับ เออมันเป็นแท็กซี่หรือแก๊ปกันแน่เนี่ยมันมันมันโบกเห็นด้วยนะมันเป็นแท็กซี่หรือแก๊ปครับเนี่ย โอ้เราต้องอยู่เทิร์นหนักมากเลยนะคนเนี้ย อยู่เทิร์นหนักอยู่ ผับเถื่อนเปล่าไม่รู้ครับ ถ้ามีเสียงลมเข้ามาขอโทษด้วยนะเพราะตอนนี้ผมถ่ายกลางข้างลมมากเลยครับ มันเป็น ทำงานเป็นแก๊ปหรือแท็กซี่มัน ผมต่อไปผมจะตั้งชื่อคลิปว่าแก๊ปแหละ มันโบกโคตรไกลเลย มาขึ้นมา เอารถมัน ผมผมปล่อยไม่ไม่รถแรงจัดเลยนะแท็กซี่เนี่ย ผมว่าผมไม่ต้องเก็บตังค์ซื้อแล้วผมผมว่าผมไม่ทำงานแท็กซี่ยังได้เลยนะ ดูดิโคตรซิ่งเลยอะผมพอแล้วผมจะแวะนะวับวับเข้าแท็กซี่ปุ๊บไปนั้นเลยออกจบเลยแม่งเร็วจัดอะแท็กซี่อะ เร็วกว่ารถผมอีกนะอันนี้ผมคิดเองหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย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 รถซิ่งมากเลยนะตอนนี้ แอนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่น่าเลยเอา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 รถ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  เออเดี๋ยวถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นหลังไมค์ให้เดี๋ยวผมจะเล่นหลังไมค์ด้วยนะครับ จะได้มีเงินเยอะๆด้วยนะครับผมจะได้เล่นหลังไมค์กันนะครับ แล้วผมก็จะเล่นถ้าจบคลิปนี้ผมก็จะเล่นหลังไมค์นะ นี่แหละ ไปไปไปถึงแล้วเอ้ยไม่ใช่ถึง มา แก๊ปครับตอนนี้ผมกำลังทำงานเป็นแก๊ปนะครับน้องๆ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดเสียงดังๆให้ดูนะเดี๋ยวนั้นให้ดู ดูนะ ถ้าผมถ้าไม่ได้ยินผมขอโทษด้วยนะ ดูนะเดี๋ยวผมจะเงียบนะ S A S M R D โคตรเร็วแบบดีแบบ เบามาก ปรับเสียงกลับเหมือนเดิมมันโหเดี๋ยวผมต้องเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนนะครับ ผมขอปรับให้เป็นสักสี่พอ เออพอ ใกล้ๆเองไม่เดินมาวะ อยากเสียตังค์บ้านรวยเอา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 นี่ไงไม่น่าไปด่าเขาเลยขอโทษครับพี่ชายเฮ้ยมีกิจกรรมลอยกระทงด้วย หรือเปล่าเนี่ยมันแบบมันเหมือนลอยกระทงอะ อยากให้ผมเล่นแนวโรเพลไหนว่าบอกผมมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อน Go bank go work go to home finish finish ห้าร้อยอู้ซื้อรถอะไรคาเมโลได้เลยนะ โหเดินแบบง่วงนอน สะบัดสะบอมมาก เดี๋ยวผมขอ หยุดคลิปก่อนแป๊บนึงครับ วันนี้นะครับผมก็ย้ายไมค์มาอยู่ตรงปากผมนะครับเพราะว่าถ้าผมย้ายมาอยู่ตรงนี้มันต้องงอหลังแล้วมันแบบปวดหลังมากเลยครับ มา เราก็นั่งรอนะครับนั่งรอเนี่ยมันเป็น market plan นะครับเนี่ยเหมือนแบบประมูลแบบซื้อซื้อบ้านนะครับเอาง่ายๆมันเรียกว่าซื้อบ้านครับ นี่เท่าไหร่แป๊บนึงนะภาพมันซ้ำกันครับ ดูสิโอ้สิบ เอ็ม สามมันสามารถตั้งราคาเองได้นะครับหนึ่ง เอ็ม อ่ะหนึ่ง เอ็ม ไม่ใช่สิบ เอ็ม พูดผิดนะ มัน มันต้องเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันแพงจังอะทุกคน มันสามารถอัปโหลดได้นะครับอัปโหลดนะครับกดอัปโหลดตรงนี้นะครับปุ๊บ นี่ครับต้องเสียเออไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็ต้องใส่โค้ดเหรอหรืออะไร view my upload ไม่ใช่ดิ ออก go หรือเปล่า ไม่รู้จำไม่ได้ครับ แป๊บนึงนะผมจำไม่ได้ครับจริงๆครับ เดี๋ยวขออาบน้ำก่อนครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ อาบน้ำนะ ท่านผู้ชมบอกเมื่อไหร่มึงจะทำงานเสร็จนะเนี่ย ขอ ตุ่ม เมื่อไหร่เรามากินข้าวนะครับ เราจะแบบว่าต้องบริหารชีวิตนิดนึง เรื่องนี้ยากจนนะ ฟัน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  ไปทอดอาหาร เอ้าเนี่ยกดทอดอาหารไม่ได้เอ้า เฮ้ยทุกคนเกมบั๊กครับ เกมบั๊กหรือค้างไม่รู้อ๋อเนี่ย เร็วเร็วหิวหิวเงียบพลังพิเศษครับ อ๋อเนี่ย อืม อร่อยครับ เดี๋ยวผมวันนี้เราจะมาตกแต่งบ้านด้วยนิดนึงนะครับ Building Mode นะครับ นี่ครับเราจะมาตกแต่งบ้านกันนะครับเราจะตกแต่งบ้านส่วนด้านของห้องครัวนะฮะ ห้องครัวหรือตรงไหนเนี่ยแหละผมจะตกแต่งนะผมรู้สึกมันอดอัดนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับเราจะมาตกแต่งกันนิดนึงนะครับแล้วก็เติมบอลนะครับ นี่ครับเราก็ทำมันลากนะครับคล้ายๆ The Sims นะครับ คนเล่น The Sims มันก็จะง่ายง่ายหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้เล่น The Sims นะ มันคล้ายๆ The Sims นะครับ คล้ายๆ The Sims ด้วยเหมือนเหมือนไม่ไม่ไม่เชิงว่ากรอบแบบมัน มันเหมือนเอาแนวหรือเปล่าเพราะว่าคล้ายๆ The Sims มาก เออแป๊บนึงนะผมกำลังคิดอยู่อะ เอองั้นผมขอคิดอะไรก่อนนะถ้าเราลากมาลากมาอย่างมานี่ แป๊บนึงนะผมขอคิดอะไรก่อนนะ Windows Windows นี่ครับเออประมาณนี้ นี่นะได้ไหม ทุกคนว่าได้ไหม เดี๋ยวผมขอขายแมน ผมว่ามันไม่ work ว่ะ นี่มันก็ work นะเดี๋ยวผมขอขายตรงนี้ทิ้งก่อน นี่ผมขายตรงนี้ทิ้งไปก่อน แล้วผมก็ทำการ ซื้อตรงนี้มาขายไป ผมว่ามันแบบว่า เอ้ยผมว่าผมทำไม่ได้แล้วอ่ะ ผมว่ามันแบบว่า ทำอะไรของผมมันเนี่ย Guest door นะครับผมจะซื้อนี้มาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผิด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  ถ้าสมมุติว่าอันนี้ผมงงเอ้ยอันนี้ผมไม่ผมกำลังดูว่าถ้าเราเอา Guest door มาได้ไหม Guest door แล้วเราซูมเราเข้าไปยังไงนะ Q F I ดาวใช่ไหม Get door อย่างนี้เหรอ ไม่ผมไม่ได้เอาเนี่ย ว่าผมตกแต่งบ้านผิดว่ะผมไม่ใช่แนวเฟอร์นิเจอร์เออผมไม่ได้แนวแบบแบบนั้นด้วยดิ อืมผมว่าตกแต่งบ้านผิดว่ะโอ้กดผิดกดผิดโอ้โหเผลอลากยาว จบเลยแป๊บนึงนะครับ ขอดูก่อนนะครับ นี่แป๊บนึงนะผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ เราท่านผู้ชมก็นั่งดูยาวๆไปนะครับ วอลนี้หรือเปล่า นี่เอาเสาอันนี้ป่ะฟูนะ ช่างมันนะ finish เลยนะครับ นี่ครับเราก็ได้บ้านมาแล้ว เดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อนะ เราจะไปทำงานต่อนะครับ อืม เฟี้ยวบอกเฟี้ยว อืม ก็เฟี้ยวนะ ก็เพราะว่าผมไม่อยากให้มันไม่ผมอยากให้มันเป็นแบบนี้ มันก็เฟี้ยวนะ อืมช่างมันเดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งเดี๋ยวผมไปเล่นหนังไม้เดี๋ยวผมค่อยมาโชว์ให้ดูนะว่าผมตกแต่งบ้านเป็นแบบไหนนะครับ ไป เราไปทำงานกันต่อนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเราจะไปทำงานสักสองสามครั้งเอ้ยเดี๋ยวเราจะไปทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวผับกันนะครับ ไป ไม่ไม่ใช่กดฟิตกดผิดกดผิด go to work อะไรเนี่ยมันจะมาที่ on tax กันเหรอ น้องดูพี่ซะด้วย driver แล้วเนี่ย แบบอันนี้คือแบบว่า รถเขาทำมาได้ดีนะเพราะว่าขนาดผมจิ้มคีย์บอร์ดเบาๆนะเนี่ยมันยังมันยังแรงนะ ถึงว่าควบคุมไม่ไม่ยากไม่ง่ายเกินนะครับแต่ว่าในโทรศัพท์นี้ยากเกินไป ทำอะไรกูเนี่ย เราจะมาแบบว่าเป็นแท็กซี่นะครับแท็กซี่ไม่ได้มือใหม่นะ เก่าแล้วพี่นำโหแล้วชำนาญเรื่องขับรถแล้ว นี่มันไงไต่เขาด้วยไต่เขาแท็กซี่ใหม่นะ อยากไหม สมชายขับแท็กซี่ไต่เขา ไอ้มันไงสมชายขับแท็กซี่ไต่เขา ผมใส่ใส่ตะกี้เขาเขานะครับน้องๆ เอ้รอดูก่อนปูด นี่ไปมาร์กตรงนี้ แอน อ้าว อ้าวรถติดเลย ไม่เป็นไรเราเรามี flip car นะครับ flip car เราเราเป็นผู้ชำนาญในทางไต่เขาอุ้ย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  รถมันเนี่ยรถมันบางเกินนะแต่มันมีข้อเสียอยู่นะถ้า จิ้ม ขนาดจิ้มเบาถ้าเราจิ้มเบาเกินไปมันก็ นะ มันรถมันขับง่ายแบบรถมันพิ้วเกินอะรถมันบางอะ เอาง่ายรถมันบางอะมันแค่สะบัดแค่นี้ฟุบไปไปไหนแล้วฮะ เราจะ เอาเงินก่อนนะครับเราจะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อันนี้ไอศครีมเหรอทำอ๋อทำตักไอศครีมอะไรประมาณนี้ แท็กซี่เป็นงานที่ผมชอบนะมันก็สนุกนะได้ขับรถชมเมืองไปด้วยนะ ก็ชอบนะ มันมันส่งตรงบ้านผมวะเนี่ยทำไมมันใกล้จังเลยวะ เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละมันจะมาทำอะไรบ้านผมปะเนี่ยเฮ้ย อ๋อโคตรไกลอ่ะ มันมีบินมะเดี๋ยวผมจ่ายบินก่อน โอเคไป เราทำการเขาเรียกว่าอะไร ไปเที่ยวผับกันนะครับ นี่จ่ายบินก่อนนะ เป็ดแปดร้อยห้าสิบห้าบินสะด้วยผมไม่จ่ายนะจ่าย มันพอบอกว่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่จ่ายภายในสองวันจะตัดไฟ โหดร้ายจัง โหดร้ายจังครับ เอ้ยติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไม่เอาน่ะ ผียังไม่กลัวกลัวลิขสิทธิ์ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับตามสัญญานะครับนี่อะไรเนี่ย user low with time tap the work อ๋อ ก็คือเหมือนไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ ค่อยว่ากันผมไม่รู้ เอ้าวาร์ป เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้ผมว่าไม่ใช่แล้วเกมมันบั๊กแล้วนั่นเนี่ย เกมดี วาเลสปาวค่ะฮอนด้า ฮอนด้าคีวี นะครับ ไปนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปเดี๋ยวเหนื่อย นอนก่อนนอนก่อนทำงานเหนื่อย เหมือนเหนื่อยมากเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ทำอะไรเสร็จแล้วนะคุณเคนะมาแล้วนะฮะ เอาขอออกก่อนเอาเอาเอาเกิดการบั๊กโอ้เกมมันเหมือนไม่ได้บั๊กหรอกครับเน็ตผมกาก อ่าก่อนที่จะไปนะเราจะบีมแซลมอนเบื่อแล้ว chicken มั่ง ไม่ใช่อะไรหรอกเงินจะหมดอะแล้วนะ chicken มันอาจจะเป็นแบบผักก็ได้ chicken ใส่ผักก็ได้ไม่ต้องอะไรนี่โอ้เนี่ยไม่ใช่เกมกากอะ เด็ดไม่ดี cancel อ่ะโหเดี๋ยวผมต้องซื้ออาหารด้วยก่อนกลับเนี่ย ผักหายไปไหนวะ มันอาจจะเป็นรสผักหรือเปล่าเนี่ย ผักหายโอเคไป กินได้สองคำก็หมดละ ไป ฮาวาดา ฮาวาดาคิวิฟิชอะไรมา เอ้าไก่ไก่ยังเหลือ ไปเราไปกันเลย เดี๋ยวจะแวะซื้ออาหารด้วยนะแวะอาหารตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมแวะซื้ออาหารก่อนนะครับ เพราะว่าอาหารสำคัญที่สุดในปัจจัยของเรานะครับ โอเคนะครับ อืม สิบห้าบาท เอายี่สิบบาท เอาไปเลย เรามาซื้ออาหารก่อนนะ อืม บาย ไปละ แค่มาซื้ออาหารเฉยๆนะ หิว ไม่ได้อะไรหรอก ไม่ได้เชิงว่าหิวอะ อาหารในตู้ยังทำงาน ไอ้ที่ทำอาหารจะหมด เขาก็มาซื้อเหมือนกันเนี่ย คนรวยๆก็ต้องซื้อนะ แต่ต้องซื้อเยอะกว่าคนอื่นนะ เพราะมัน บอกว่าเขาแหละ ถึงจะบ้านรวยแค่ไหนแต่ต้องซื้อ ไม่มีรถน้ำมันหมดนะ ผมไม่เอานะ ก็ถ่ายมายี่ยี่สิบเอ็ดนาทีเหรอ เออ ถ่ายมายี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนานแล้วนะ คลิปหนึ่งผมไม่สามารถกะเวลาได้นะ เพราะว่าผมจะกะมั่วๆเอานะ ผมไม่ได้แบบว่า อืม คลิปนี้แค่หนึ่งนาทีพอ คลิปนี้สองนาที อะไรประมาณนี้ ผมไม่กะเวลานะ ผมถ่ายถ่ายไป ผมให้ถ่ายตามที่ผมคิดนะ ก็คือแบบ คิดเอาไว้ในสมองก่อนค่อยถ่ายนะ ว่า อืม ว่า เอ้ย วันนี้ต้องถ่ายอะไรยังไง แล้วถ้าผมทำช้าเกินไปก็ช่างมันครับ เพราะว่าผมไม่ได้กะเวลา เนี่ย ดู ดูผมขับดิ ผมขับอะไรของกูเนี่ย ผมขออภัยด้วยคำหยาบด้วยนะครับ เพราะว่า บรรลุเองนะครับ เอ็นโอเค เฮ้ย มันก็มีคนมาเที่ยวนะเนี่ย เฮ้ย ไม่เชิงเลยเหรอ โคตรรวย รวยจังวะ เอ้า กดผิด กดผิด ผมขอจอดดีๆก่อนนะ อันนี้ไม่รู้ว่ารถบอทหรือเปล่า น่าจะเป็นรถคนนะเนี่ย มันจอดสวยเกิน มัน มันผมว่าน่าจะเป็นรถบอทนั่นแหละ หรือไม่แน่ก็รถที่มันแต่งเอาไว้ รถที่คนไอ้ที่แอดมินเขาวางเอาไว้นะ นี่จอดไว้นั่นเลย ผมไม่รู้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย แล้วผมขอดูก่อนนะ เพลงลิขสิทธิ์ดังเหรอวะ โอ้ย เอาแล้ว ขออนุญาตเบาเสียงก่อนนะครับ ลิขสิทธิ์พยายามหา เอาแล้วนี่จะดังขนาดไหนวะ ลิขสิทธิ์ครับ ลิขสิทธิ์ล้วน ถ้าคลิปนี้มีลิขสิทธิ์ก็ขอโทษด้วยนะครับ ไม่สนลิขสิทธิ์แม่งแล้ว เล่นต่อเลย อ๋อเยอะเยอะเยอะอืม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 เอาโย มันเว้ยมันมัน พอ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 ลิขสิทธิ์ถามหา ไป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  เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะคลิปต่อไปอาจจะเป็นอะไรก็ขอ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเออผมมาเดี๋ยวผม จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปอาจจะเป็นคลิปอะไรก็ มารอดูกันนะครับเฮ้ยแล้วผมจะออกทำไมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเล่นหลังไมค์ด้วยนะครับถ้าทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมมีแบบอะไรแบบว่าเงินเยอะอะไรครับว่า อี พี หน้าทำไมมีเงินเยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมไปเล่นหลังไมค์มานะครับ ผมขอจบคลิปในผับใดผับกันนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็รอดูกันนะครับบ๊ายบาย เอ้าปิดคลิปไม่ได้ทุกคน เอาเมาเมาอยู่นี่ บ๊ายบายนะครับเออผมแจ้งเตือนอะไรครั้งสุดท้ายก่อนนะครับเธอทุกท่านไม่รู้ผมเลิกเล่น Pixelmon ไปแล้วนะ Pixelmon เหมือนเซิร์ฟเซิร์ฟมัน bug อะผมเข้าไม่ได้นะเจอกันนะครับ